สองคนพ่อลูกนะครับ
เออเออนี่แหละนี่แหละนี่แหละเออ
โอ้ยมันเปียกอะ
เออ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 โอ้ย
เผื่อแผ่มาถึงคนข้างๆเลยเอา
เอา เออ เออเออเอาเข้าไป อืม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  อืมอืมเออ เออเออเออ พอตีนะว่าเข้าตานะก็รู้สึกนะแต่ก็ตี เป็นคนยังไงวะ แล้วน้ำเข้า
ดูทำหน้าดูทำหน้า
เออ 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 อืม อืมอืม อืมอืมอืม อืมทำไมวันนี้ไม่ร้องอ่ะ
อยากเล่นนะดิ
อารมณ์ดีอ่ะนี่แหละนี่ดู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 สิดูเนี่ยดูสิ ดู ดู เฮ้ยอะไรวะดูสิดู นี่ดูดูดู ดูเฮ้ย ดูเอ๊ะอะไรวะ ดูเอ้ย กระเด้งได้ด้วยเห็นไหม ดึง นี่แน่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  ดูนู่นแม่ทำอะไรนู่นเย่ บายบายก่อนเลยบายกล้องก่อนเลย
มิวสิก
ดูสินู่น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 บายบายกล้องเลยนะ มองเห็นป่ะ
เห็นเห็น
นี่แหละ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  นี่แหละ
เราเคยเห็นปลาพยูนเกยตื้นไหมครับ
เออเอาเข้าไปเอาเออ เอาอีกเร็วเอาอีก เออเออเอามาเอาเข้าไป เอาอีกดิเอาอีกมา อยู่งูสับมากัดได้อีกเว้ยมันกัดตอนไหนวะ เออเออเออ
มิวสิก มิวสิก
นี่แหละ นี่แหละนี่แหละ เต็มหน้าเต็มตาหมด ผมได้อาบน้ำไปในตัวเลยเนี่ยอาบน้ำเนี่ยตอนเย็นเนี่ย
อาบไปแล้ว
ไม่ได้อาบน้ำสองรอบไปเนี่ย
สามแล้ว
เย้ เออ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 รู้แล้ว
พอเถอะมิวสิกเอ้ย
ไปขึ้นได้แล้วลูก
เดี๋ยวหนาวลูกเดี๋ยวไม่สบาย ไม่คุ้ม
ไปเปื่อยหมดแล้วไปขึ้นเลยเออ
พอนะ อย่าอ้วกนะอย่าอ้วก